สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love เวอร์ชัน RO 2.0 นะครับรวมถึงผู้เล่นที่ เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ sea ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำสกิลสืบทอดนะครับของ Hero Class SAITAMA กันนะครับ การแนะนำในครั้งนี้นะครับก็จะแนะนำเหมือนกับที่ผ่านๆมานะครับนั่นก็คือเราจะ แบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คือ แนะนำสกิลสืบทอดที่ระดับเลเวล 1-9 นะครับ กลุ่มที่2นะครับก็สกิลสืบทอดที่ระดับเลเวล 10 นะครับนะ อาชีพ Hero Class SAITAMA นะครับนะ แนวทางการเล่นของมันหลักๆเลยก็จะมีสายเดี่ยวนะครับนั่นก็คือสายสกิลนะครับซึ่งจะเป็น สกิลหมัดทั้ง2สกิลนะครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าการทดสอบสกิล สืบทอดในปัจจุบันรวมถึงในอนาคตนะครับ ผมจะทดสอบ แค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับนะ สิ่งที่ผมต้องการทดสอบก็คือ ทดสอบแล้วผลลัพธ์ออกมายังไงนะครับ อันนั้นคือบทสรุปสุดท้ายนะ ในส่วนของ damage นั้น ผมไม่ได้สนใจนะครับผม สนใจแค่ผลลัพธ์ ที่ออกมาเท่านั้นนะครับ เมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับเราก็ไปทดสอบสกิลสืบทอดกับ Hero Class SAITAMA กันเลยนะครับ ในส่วนของสกิลสืบทอดนะครับที่เราจะนำมาทดสอบกับ Hero Class SAITAMA นั้นนะครับเราก็จะทดสอบด้วยกัน2กลุ่มนะครับนะกลุ่มแรกนั่นก็คือสกิลสืบทอดระดับเลเวล 1-9 นะครับแล้วก็กลุ่มที่2ก็คือสกิลสืบทอดระดับเลเวล 10 นั่นเองนะครับ เราก็มาแนะนำคุณสมบัติของสกิลสืบทอด ที่เราจะใช้ทดสอบ ที่ระดับเลเวล 1-9 กันเลยนะครับ สกิลแรกนะครับที่เราจะนำมาใช้ทดสอบนะครับก็จะเป็นสกิลImprove นะครับนะคุณสมบัติก็ คือ ตัวละครผู้เล่นนะครับจะต้องไม่เคลื่อนไหวภายใน1วินาทีนะครับ มันก็จะเพิ่ม 4.5% ของ โบนัสการสร้างความเสียหาย ครั้งสุดท้าย นะครับ สกิลต่อมานะครับก็จะเป็น Physical Damage Bonus นะครับที่ระดับเลเวล9มันก็จะเพิ่มPhysical Damage Bonus บวก 1.8% นะครับสกิลต่อมาก็จะเป็น สกิล Physical Pen นะครับ หรือเจาะเกราะทางกายภาพนะครับคุณสมบัติของมันก็จะเพิ่มเจาะเกราะทางกายภาพบวก 1.8% นะครับที่ระดับเลเวล9 3สกิลนี้นะครับเราก็จะนำมาใช้ทดสอบนะครับ เราก็ลากขึ้นไปเตรียมพร้อมนะครับแล้วก็ไปทดสอบ กันเลยนะ
Find a way to ease the pressure. Find a way to ease the pressure. Find a way to ease the pressure.
หลังจากที่เราทดสอบสกิลสืบทอดระดับเลเวล 1-9 ไปแล้วนะครับ มาคราวนี้ก็จะมาทดสอบสกิลสืบทอดที่ระดับเลเวล 10 กันนะครับ สกิลสืบทอดระดับเลเวล 10 ที่เราจะทดสอบกับ สกิลของ Hero Class One Punch Man นะครับ เราก็มาดูกันเลยนะ สำหรับสกิลที่จะใช้ทดสอบนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกิลเดิมนะครับที่อ้างอิงจากระดับเลเวล 9 นะครับ สกิลแรกนะครับก็จะเป็นสกิล Improve นะครับนะ คุณสมบัติของมันก็คือถ้าผู้เล่นไม่เคลื่อนที่ไม่เคลื่อนไหวใน 1 วินาทีนะครับ ก็จะเพิ่ม 5% ของโบนัสการสร้างความเสียหายครั้งสุดท้ายนะครับ สกิลต่อมานะครับก็จะเป็น Physical Damage Bonus นะครับ ก็เพิ่มPhysical Damage Bonus บวก 2.0% นะครับ สกิลต่อมาก็จะเป็นสกิล Physical Penetration หรือเจาะเกราะทางกายภาพนะครับ ก็จะเพิ่มเจาะเกราะทางกายภาพบวก 2.0% นะครับ แล้วก็สกิลสุดท้าย ก็จะเป็นสกิล เพิ่มค่า status ที่เป็น strength นะครับนะ คุณสมบัติของมันก็จะเพิ่ม strength บวก 10 นะครับ
Find a way to ease the pressure. Find a way to ease the pressure. Find a way to ease the pressure.
ก่อนที่เราจะไปสรุป ผลการทดสอบของสกิลสืบทอดนะครับ ก็ต้องบอก ก่อนนะครับว่า สกิลสืบทอดที่ผมทดสอบนี้จะ แบ่งเป็น 2 ชุดนะครับ ชุดแรกก็คือ สกิลสืบทอดระดับเลเวล1ถึงเลเวล9แล้วก็สกิลสืบทอด ที่ระดับเลเวล10นะครับ สาเหตุที่ต้องแบ่ง นะครับ แบ่งเป็น 2 ชุดแบบนี้นะครับ เพราะว่าสกิลสืบทอดที่ระดับเลเวล1ถึง9นะครับ และระดับเลเวล10มันจะใช้ลูกไฟหรือ พลังงานในการใช้สกิลสืบทอดนั้น ไม่เท่ากันนะครับ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็น บทสรุปสุดท้ายนะครับสำหรับการทดสอบสกิลสืบทอด กับสกิลของ Hero Class SAITAMA ทั้ง2สกิลนะครับ โดยเราจะแบ่ง บทสรุปเป็น2เซตนะครับนะ นั่นก็คือเซตที่ใช้สกิลสืบทอดระดับเลเวล 1-9 นะครับแล้วก็เซต สกิลสืบทอดที่ระดับเลเวล 10 นะครับ ผลการทดสอบนะครับ สกิลสืบทอดกับ สกิลของ SAITAMA ทั้ง2สกิลนะครับ ผลสรุปที่ได้ออกมาทั้ง2เซตนะครับก็ จะใช้เซตของ สกิลสืบทอด ตัวนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ในการทดสอบสกิลสืบทอดกับ Hero Class SAITAMA นะครับ การทดสอบนั้นนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับทดสอบ ในพื้นฐานนะครับระหว่าง คุณสมบัติของตัวละครคุณสมบัติของสกิลนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของสกิลสืบทอดนะครับนะ สำหรับการทดสอบนี้ก็เป็นเพียงแค่การแนะนำเบื้องต้นนะครับให้กับ ผู้เล่นนะครับนะ ในส่วนของผู้เล่นจะเลือกใช้ไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ